เอ้ยมันมากับเรา มันจะมา
เฮ้ยมันเอารถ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 
มันวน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 กลับมันวนกลับไปเอา buggy
เอารถเอารถเอารถ
เร็วเร็วเร็ว
ไปเลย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 เฮ้ยมีคันหนึ่ง
มีดาเซียข้างในบ้าน
เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอา
ปะ
เราได้ปล้นรถของคุณไปหมดแล้วเฮ้ยพี่เอา buggy คอม ไปเลยนะไปก่อนกันเลยนะไปก่อนเลยนะ
วงไปไหนเนี่ย
มีดาเซียพี่ไม้เอาดาเซียพี่ไม้
โอเคโอเคโอเค
เอาทุกคัน
เออดาเซียเดี๋ยวมันจะได้ไม่
เฮ้ยทำไมวงยังไม่มาสักทีวะ อ๋อโอ้โห เฮียคนละโยชน์เลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I'm on my knee when I'm begging, 'cause I wanna lose you.
เย้เย้ ราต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 ัง
พี่ไม้หลอน เฮ้ยผมเจอแทบทุกบ้านเลยนะเอกระสุนเขียว
โอ้นี่ red dot นี่
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ใช้มินิแต่ดาเซียกันนำหน้าใช้อูซี่ บอดมาข้างนอกว่ะ พี่ โหมุมพี่ไม้ หมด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 
เฮ้ยพี่ปาระเบิดลบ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 คุณที่เป็นสะพานให้ เฮ้ย
Watch out!
แสงโสม
ตี มองว่า I'm on my knee 'cause I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Yeah.
ใช่
ได้ลุมกันใช่ไหม เฮ้ยไอ้ตึกนี้ใครฟาร์มไปยังเนี่ย
กระซีร้อยกระร้อยกระร้อย
ไอ้ไม่มีสโคปอะยู
กระร้อยกระร้อย อุ้ยผมมีให้พี่ไม้
เฮ้ยรถมานะเฮ้ยเทสลาผ่านหน้าพี่ไป
เหรอไอ้เหี้ยผมไม่เล่นโฟไล่สัตว์
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์เอ้ยกำลังขึ้น
พี่ไม้เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
ได้
แล้วก็สโบกให้ด้วย สองอย่างเลย ลองนะ
เดี๋ยวผมขึ้นตึกแป๊บนึง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันขับรถพี่
เฮ้ยมามันขับมา
ในแมป ฝั่งนู้นมีคนนอน หันทางนี้นะครับ สวย
อื้อหือสองนัดแต่ละคน
คอมโบ ตาย
ไอชื่ออะไรที่ยิงก่อนอ่ะ
มันธงอะไรสักอย่างอ่ะพี่ ไปข้างล่างพี่ไหมข้างล่าง75
75โอเค
ข้างหลังมีนะฝั่งที่พี่ไม้เล็งไว้เมื่อกี้ที่
สวย
ตายเลย
ความต้องระวังด้วย
เฮ้ยน็อกเออตายเลยถูกละตายเลย YouTube ไป
YouTube YNF
ไม่ใช่ไอ้นี่นะที่ยิงผมอ่ะไม่ใช่ไอ้นี่นะ
คอมตรงนี้มี
ตรงไหน กำลังไป
ได้
คอมโบคอมโบคอมโบ
ซ้ายมือนะเข่าซ้ายมือเข่าซ้ายมือพี่ยิงเจ็บมากเลยเมื่อกี้แต่มันหลบทัน
มองไม่เห็นคน เราต้องระวังข้างหลังข้างหลังมาอีกพี่ที่เดิมตรงนี้ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นวิ่งอ่ะ
ไว้นี่ไง
สวยเออนี่แหละยิงผมอ่ะ ลากได้ลาก
อืม
อ๋อไอเนี่ยที่ยิงคอมใช่
คอมโบอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เจ็บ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 มากคอม
มันดักไป
เจ็บเจ็บคอม สวยสวย อะทูอะทูอะทู สวย
อืม
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดวาร์ด
เจ้า AW ยิงซะหน่อยโหพี่ไม้น็อกไปแล้ว เชิงดีเกิน คืออะไรวะเด็กหรือเปล่าวะเนี่ย
แตกในตูดเลยแล้วเนี่ย โอ้ย
ไปเอาบอทเลยนะ
ฟังรู้เรื่องด้วย
แงงงงแงง ในชีวิตเธอ
เพิ่งรู้ว่ากดที่เร่งความเร็วโดยไม่ต้องกดตรงนั่นก็ไปได้
ดูพี่ไม้เขาอันนี้ด้วย แบบเห็นบอทนี่ไม่เลิกจอดเลย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถมา
รถเฮ้ย
ไปคน
คา ไหนรถอะ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้
นู่นนู่นขับกลับมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นดูดีในสโมก
อ้าวหมด
สวย ยัง
หมด
หมด ก็เดิน
จะเอาหรอ อืม
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิด
ตายตาย
ตายหมดตายหมด
เห็นไหมบอกแล้วอย่างนี้ก็แชมป์ กินดินั่งบนรถนั่งสามมาเลย
เฮ้ย ไอตัวที่ว่ายิงตรงสโมกอะ
เฮ้ย
ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
จำได้ไหม
ข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
ก็หาย ไหนวะ
เห็นยี่มันจะฟังนะ
Marked a location.
หินข้างหลังนู่นใช่ปะ
ยังไงมึงก็ต้องเข้าวง
เออพี่ไปได้เฉยเลย
บังนมไอ้ยปังนมอะดีนอ่านว่าบังนมเลย
ฟังดู
คือหลังเห็น
โอเคบ๊ายบาย
โอเค
เดินเช้า เช้า
We are number one.
อืม โอเค บ๊ายบายบาย
เดี๋ยว
แล้วเจอกัน
บาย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 
เจเจ
บายไปละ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 นั่นไง
ลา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 
มาติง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 ใช่ไหม
สามกุลตุนตนตุนตนโอ